ตามคนตามงานกับการก่อติดภารกิจของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการ ในรอบเดือนที่ผ่านมา ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นับเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองของปวงชนชาวไทย ในงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังหวัดสมุทรสาครจัดกิจกรรมตลอดทั้งวัน เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี ถวายเป็นราชสักการะ เริ่มภาคเช้าด้วยพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ แปดสิบเอ็ด รูป ณ วัดเจษฎารามพระอารามหลวง โดยมีพระเทพสาครมุนี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร วัดเจษฎารามพระอารามหลวง ประธานสงฆ์สวดถวายพระพร จากนั้นที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร มีพิธีถวายราชสักการะ ถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณสตรีไทย และพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแม่ดีเด่น จังหวัดสมุทรสาคร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่นางสมหมายเย็นงาม อายุ ห้าสิบ ปี ประเภทแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม และนางทศพรรถทอง อายุ หกสิบสอง ปี ประเภทแม่ผู้มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียร ขณะที่แม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดสมุทรสาคร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่ นางชมคงเจริญ อายุ แปดสิบสี่ ปี ประเภทแม่ผู้มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียร ได้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ เพื่อรับประทานพระฉายาลักษณ์พระราชทาน และเกียรติบัตรในงานวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ อาคารใหม่สวนอัมพร กรุงเทพมหานคร ภาคค่ำที่วัดเจษฎารามพระอารามหลวง มีพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พุ่มดอกมะลิ และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล โดยมีพสกนิกรชาวจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร และขับร้องเพลง สรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ คือกิจกรรมคืนชีวีปะการังสีรุ้ง โดยนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นประธานเปิดงาน แปดสิบ พรรษาเทิดไท้องค์ราชินี คืนชีวีปะการังสีรุ้ง แปดร้อย หลังสู่อ่าวไทย เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ที่ทรงห่วงใยในทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จังหวัดสมุทรสาครจึงร่วมมือกับทุกภาคส่วน สร้างปะการังเทียม เป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์น้ำนานาชนิด โดยนำแท่งคอนกรีตจำนวน แปดร้อย แท่ง และเรืออีก สิบเอ็ด ลำ ไปจมบริเวณพื้นที่อ่าวไทย ฝั่งอ่าวสมุทรสาคร หนึ่ง และ สอง เพื่อให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งเพาะพันธุ์ และที่หลบภัยให้กับสัตว์น้ำ แม้กระทั่งเป็นบริเวณที่ป้องกันความรุนแรงของกระแสคลื่นลมให้แก่พื้นที่ชายฝั่ง กิจกรรมปลูกป่า โครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษา มหาราชินี ณ บริเวณพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลบางหญ้าแพรก ในพื้นที่ เจ็ด ไร่ โดยมีข้าราชการ ทหาร กรมทหารสื่อสารที่ หนึ่ง ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน ตำรวจ เอกชน มูลนิธิ และประชาชน มาร่วมพิธี หนึ่งพันสองร้อย คน เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และยังเป็นการให้ประชาชนชาวไทยได้มีส่วนร่วมในการปลูกป่า และเกิดจิตสำนึกรักและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ ทั้งช่วยเพิ่มพูนความหลากหลายของระบบนิเวศ ที่สังคมมนุษย์จำเป็นต้องพึ่งพิงอาศัยในการดำรงชีวิตทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างยั่งยืน กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนพระรามสองเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ณ บริเวณตลาดต้นสน ถนนพระรามสอง ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองสมุทรสาคร โดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมมือกับทุกภาคส่วน นำประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมทำความสะอาด เก็บขยะ ตัดหญ้า ตัดแต่งและปลูกต้นไม้ ริมถนน และเกาะกลางถนนพระรามสอง ตลอดระยะทางของเขตจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งถือเป็นเส้นทางสำคัญที่มีขบวนเสด็จของพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จผ่านอยู่สม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังมีการมอบเกียรติบัตรหน้าโรงงานน่ามองให้แก่สถานประกอบการที่มีการปรับปรุงภูมิทัศน์หน้าโรงงาน บริษัท และห้างร้านได้อย่างสวยงามอีกด้วย ต่อด้วยงานบุญกับงานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษาในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ซึ่งเป็นการรักษาและสืบทอดประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน และน้อมรำลึกถึงพระคุณอันประเสริฐของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จังหวัดสมุทรสาคร ร่วมด้วยสถานศึกษา ข้าราชการ เอกชน และประชาชน จึงพร้อมใจกันจัดขบวนแห่เทียนพรรษาถวายตามวัดต่างๆในจังหวัดสมุทรสาคร โครงการรัฐบาลพบประชาชน ทุนเพื่อคุณภาพชีวิต จัดพร้อมกันทั่วประเทศในกรุงเทพและ เจ็ดสิบหก จังหวัด เพื่อรณรงค์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร การดำเนินงานนโยบายรัฐบาล ห้า กองทุน คือ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กองทุนตั้งตัวได้ กองทุนพัฒนาศักยภาพของกองทุนหมู่บ้านและชุมชน หรือ เอส เอ็ม แอล กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง และกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และ หก โครงการคือโครงการพักชำระหนี้ สาม ปี โครงการบ้านหลังแรก โครงการรถยนต์คันแรก โครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกร โครงการประกันภัยพืชผลเกษตรกร และโครงการรับจำนำผลิตผลทางการเกษตร ให้ประชาชน สื่อมวลชนทุกสาขา และผู้ประกอบการรับทราบ และใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า จากนโยบายของรัฐบาล โครงการจังหวัดสมุทรสาครเคลื่อนที่ที่วัดกระโจมทอง ตำบลหลักสอง อำเภอบ้านแพ้ว ออกให้บริการประชาชน พร้อมทั้งการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูก การมอบทุนการศึกษาเด็กนักเรียน และมอบถุงยางชีพ แก่ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้และผู้พิการ ตลอดจนรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จากผู้นำท้องถิ่น ได้แก่ปัญหาสาธารณูปโภค ยาเสพติด และราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำซึ่งทางจังหวัดสมุทรสาครก็จะได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ ในงานมีประชาชนให้ความสนใจมารับบริการ และซื้อสินค้าราคาถูกเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะหน่วยบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า และบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถจักรยานยนต์ฟรี ของวิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว มีประชาชนนำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดมาซ่อม ทั้งพัดลมหม้อหุงข้าว โทรทัศน์ ซึ่งเป็นการฝึกทักษะของนักศึกษาไปในตัวด้วย การฝึกซ้อมการระงับอัคคีภัยและการช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย ที่นิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองสมุทรสาคร เป็นการจำลองสถานการณ์การเกิดอัคคีภัยในพื้นที่ บริษัทน้ำมันปิโตรเลียมไทยจำกัด โดยให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน เข้ามาช่วยกันระงับอัคคีภัย และช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติงาน ช่วยฝึกทักษะในการรับมือ และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับทราบบทบาทหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง รวมทั้งประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ในการระงับอัคคีภัย และการช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาเที่ยวสมุทรสาครกันในงาน วันเดียวเที่ยวสามอำเภอ เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครรูปแบบใหม่ ที่ใช้เวลาหนึ่งวัน แต่ได้ท่องเที่ยวทั่วทั้งจังหวัดสมุทรสาคร เป็นการแสดงศักยภาพให้สื่อมวลชน ทั้งในและนอกจังหวัด ได้รับรู้รับทราบแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และมีความหลากหลายให้เลือกเที่ยวได้อย่างครบทุกมิติเพื่อเป็นสื่อกลางไปสู่นักท่องเที่ยวให้เข้ามาที่จังหวัดสมุทรสาครเพิ่มมากขึ้น ปิดท้ายด้วยงานอบรมอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านหรืออปมจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ระหว่างอปมกับกรมประชาสัมพันธ์ ทั้งสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ เป็นสื่อกลางเผยแพร่สู่ท้องถิ่น หรือชุมชนได้อย่างถูกต้อง โดยมีการให้ความรู้ในเรื่องการประชาสัมพันธ์ ความรู้เบื้องต้นเรื่องการเมืองการปกครองไทย การเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์ การจัดรายการวิทยุให้น่าสนใจ อันจะเป็นประโยชน์ต่อทางราชการในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารสู่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องทันเหตุการณ์ และสามารถสะท้อนข้อมูลข่าวสารกลับสู่ภาครัฐ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ดีในสังคมไทยร่วมกัน